สวัสดีครับก็กลับมากับวิดีโอนะครับที่จะมานำเสนอนะครับ สาระความรู้นะครับเกี่ยวกับการใช้งานคอมพิวเตอร์ ในชีวิตประจำวันนะครับ ซึ่ง อาจจะเป็นทิปแล้วก็เทคนิคนะครับในการใช้งาน ซึ่งบางท่านอาจจะได้ใช้นะครับ ในการแก้ไขปัญหาขณะที่ท่านทำงานไปนะครับ อาจจะเจอปัญหานะครับ เรียนไว้ก็ไม่เสียหายนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็จะมาแนะนำนะครับวิธีการ ย่อนะครับ ย่อ ไอคอนเหล่านี้นะครับบน Taskbar นะครับ ให้เล็กลงไปอีกนะครับ ซึ่งปกติแล้วเวลาเราทำงานไปนะครับ ตรงนี้ Taskbar นะครับเราสามารถที่จะลากเอาไอคอนต่างๆนะครับ มาใช้งานนะครับ ก็ได้นะครับนะโดยวิธีลากก็ลากเข้ามานะครับ แล้วก็วางวางวางนะครับ ซึ่ง เมื่อวางไปนะครับนะก็จะสังเกตว่าโปรแกรมมันก็จะเริ่มเยอะขึ้นเยอะขึ้นนะครับนะ หลายท่านก็ จะเริ่มเต็มนะครับ อย่างผมก็จะเริ่มเกือบจะเต็มแล้วนะครับหน้าที่อาจจะไม่พอนะครับ เราก็มีวิธีนะครับที่จะทำให้ ไอคอนเหล่านี้นะครับ ให้มันเล็กลงนะครับได้นะครับง่ายๆนะครับ มาดูวิธีกันเลยนะครับ ก่อนอื่นให้ท่านไปคลิกขวานะครับ ตรงบริเวณ Taskbar นะครับ ตรงนี้นะครับคลิกขวานะครับ แล้วก็เลือก property นะครับ property นะครับ แล้วก็เลือกแท็บนะครับ ตรงที่เป็น Taskbar นะครับ Taskbar นะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็มาติ๊กตรง use small นะครับ Taskbar button นะครับ ตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วก็โอเคนะครับ จะสังเกตว่าตัว Taskbar เราก็จะเล็กลงไปอีกนะครับเล็กลงไปอีก ซึ่งท่านก็สามารถที่จะ ลากเอาไอคอนนะครับของโปรแกรมต่างๆนะครับ ที่ท่านต้องการจะใช้นะครับ มาวางไว้นะครับ เพื่อเพิ่มเข้าไปอีกได้อีกนะครับ ตรงนี้เห็นไหมครับ ก็จะได้อีกเยอะอยู่นะครับนะ แต่อาจจะเสียสายตานิดหน่อยนะครับ เพราะมันเล็กนะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการ ทำไอคอนนะครับบน Taskbar ให้เล็กลงนะครับ เพื่อเพิ่มการ เพื่อเพิ่มไอคอนนะครับ โปรแกรมการใช้งานนะครับ ให้มันเยอะยิ่งขึ้นนะครับ หากท่านต้องการจะ ให้มันกลับไปเหมือนเดิมนะครับ ก็ง่ายๆครับคลิกขวานะครับ ตรง Taskbar นะครับ แล้วก็ไป Property เช่นเดิมนะครับ แล้วก็มาติ๊กตัวนี้ออกนะครับ ติ๊กตัวนี้ออกนะครับ แล้วก็โอเคนะครับ Taskbar ของท่านก็จะกลับมาเหมือนเดิมนะครับ อันนี้ก็ลองเอาไปปรับใช้นะครับในการทำงานนะครับ บางท่านอาจจะจำเป็นนะครับ อาจจะได้ใช้มันนะครับ แต่ท่านไม่ได้ใช้มันก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ ใช้แบบนี้ไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้านะครับ อย่าลืม Subscribe กันนะครับ สวัสดีครับ